ซื้อสากซื้อประมาณมันงาม
หยัง
งามไล่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงเนาะ ก็แวะมาทักทายกับบ่าวปีเตอร์ได้เด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็มาตากลมอยู่หน้าบ้านเนาะ พี่น้อง บรรยากาศเย็นพี่น้องเอ๋ย ข้าวกินน้ำเพิ่ง
อยู่นอกเลยลมเย็น
แม่น นอนอยู่นอกนี่เย็นสบายเลยพี่น้องเอ๋ย กินข้าวกินน้ำเพิ่งอิ่มท่านผู้ชม ปรับสี เย็นสบาย สัญญาณฮอดบ่น้อ เบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลมพัด โอ้ย เย็นสวยๆ พี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับ 1 ล้านดวงใจ ที่มาให้กำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับ มาทักทายยามแลงเด้อพี่น้อง กินข้าวเพิ่งอิ่มเนาะ
มาหอมใส่กระโปรงผู้หญิงจังกาย
เข้ากล้องแล้วนะ สวัสดีครับ 3 ล้านดวงใจ ขอขอบคุณหลายด้วยครับเด้อ ที่ให้กำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับผม
มันกินมันกูหน่วยเลย
คุณลุงก็มาจากตลาด
หาขวดมาใส่
นี่
มาจากตลาดครับ กินข้าวนำกันได้อ มื้อแลง แกงผักขี้เหล็กใส่หนังปลาโค้
นี่ <laughs> แกงใส่
ถามมานี่ กูบ่ได้ซื้อมา กูลืม กูว่ากูยังลืม บ่ได้ซื้อ
แกงขี้เหล็กว่าซั่น สวัสดีนะครับ 4 ล้านดวงใจนะครับผม แวะทักทายกันเด้อพี่น้องยามแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็เย็นๆพี่น้องเอ๋ย กินข้าวเพิ่งอิ่มเนาะ
เนี่ย มองเงียมมองใหญ่
ฝากเป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ
นี่มาปลูกไว้ที่ตอนนั้นมาปลูกไว้ เกี่ยวไม่เป็นไฟ
ไปเบิ่งอยู่เฮียนกูเลยเป็นหยัง
ที่นั่นหน่วยใหญ่
มึงบ่เข้าไปเบิ่งเฮียนกู ไม่ต้อง
ตอนนี้ก็นั่ง
บ่ได้ไปบอกเบอร์เขาไปเบิ่งเฮียน
ลมเนาะ
ไปกินเบิดแล้ว
พัดอยู่หน้าบ้านชิวๆพี่น้อง
แล้วมือมากนี่บอกไปเยอะอย่างก็ว่าจะไปเบิ่งแง่ให้ห่วยมึงเบิ่งบ่ไป
มื้อนี้ก็มื้ออึมนะมื้อนี้ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมแฮงเนาะ สวัสดีนะครับสองล้านดวงใจนะครับผม ก็แวะทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
สบายดี สบายดีเพื่อนว่าก้อย
<laughs> มันไม่ใช่แล้ว
สบายดีครับเพื่อนว่าก้อย สตาร์ทรถติดแล้วเหรอเนาะ
<laughs> แล้วลองเบิ้งลองเบิ้ง ลมพัดตื้ม สวัสดีนะครับผมสามล้านดวงใจนะครับ
น้ำเส้นตาร์ทรถ
สวัสดีสี่ล้านดวงใจนะจ๊ะพี่น้องก็
โอ้ยลมเย็น
วันนี้กลับมาพูดคุยยามแลงนะพี่น้องนะกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยนะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับที่ให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับพี่โซเฟีย
อยู่หน้าบ้านไม่ไปออก
อยู่หน้าบ้านครับผม ตอนนี้มา ร่มเนาะ เพราะว่าทำอะไรบ่าวคุณว่า <laughs> แม่นนะพี่โซเฟียเพราะว่าเปลี่ยนหน้าปกเนาะ แม่นวะ
บ่แม่น
บ่แม่นเหรอ พี่
โอ้เย็น
อ๋อ พี่
บ่แม่น
บ่แม่นเหรอ
เย็นเด้
โอ้นกปาก
อย่าโกรธเด้ออ่าน ถืออ่านผิดขออภัยด้วยครับ
เฮ็ดเอานี่ลมให้
อ๋อพี่
เออไปทางห้องนั้นยกกันยกกันย่างพันไม้บางตัวอันหัวเหลืองๆอีกไหมไงเนี่ยแง่มันต้องขาวอีกไหม หัวเหลืองๆ
ตอนนี้ก็มานั่งเล่นเนาะนั่งกินข้าวอิ่มเลิกงานกินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง
นกปากห่าง แล้วหัวเหลืองๆไงก็ง่าบอกเนี่ย
เบิ่งบรรยากาศ
แต่อยากให้
หลายพัน
พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ
ที่
นี่ลมเนาะพี่น้อง
การขนาดยังเบิ่งเนี่ยไข่มือหัว
นี่ลมพัดเนาะยามแลงนะครับ
เอาไหม
สวัสดีนะครับหาลานดวงใจ
ไป
คุณโซมี่อ๋อคุณโซมี่เนาะน่าจะอ่านถูกอยู่เนาะ
ชนะได้ชนะยากก็ปีเตอร์
สวัสดีนะครับ7 ล้านดวงใจ
ครับ
สวัสดีนะครับ11 ล้านดวงใจนะครับผมขอบคุณนะครับ ฟัง
หน้าโลก
ฟังพูดการเล่นมังฮอดเนาะครับเนาะ
ตั้งไหนครับ
แวะทักทายพูดคุยกันได้ด้วยครับเด้อ กินข้าวกินน้ำไปครับเลิกงานเลิกการไปเนาะครับ
ทางคุณห่วงอายคือทางนี้บ่นอ
เรากินมันเข้ามา
สวัสดีนะครับ10 ล้านดวงใจ ขอเป็นกำลังใจ ครับปีเตอร์ด้วยเด้อครับ โอ้ยลมพี่น้องเอ๋ย ลมสุดยอดเลยมื้อนี้นะ ขอให้ฝนตกเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ จะได้เย็นๆมื้อแลง ตอนนี้ลมบรรยากาศอยู่หน้าบ้านนะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีนะครับ13 ล้านดวงใจ ขอฝากเป็นกำลังใจกับอาปีเตอร์ด้วยนะครับเด้อ เบิ่งโทรศัพท์ขนาดลมพัดมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โทรศัพท์ก็ยังโยกเลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ลมแรงขนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ๋ย สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวปีเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เดี๋ยว 6 โมง 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งก็เข้างานนี่เนาะพี่น้อง ทำโอทีเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยหาโอกาสขึ้นเวทีให้พี่ให้น้องมาแวะทักทายเนาะ แล้วก็พูดคุยกันเด้อพี่น้อง สวัสดีนะครับ 13 ล้าน 13 ดวงตานะครับเนาะ ที่มาให้กำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับผม วันนี้ก็คุยสนุกสนานนะครับเนาะ แต่ว่ามืดอยู่เด้ แต่ว่ามืดอยู่ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ๋ย ตามพุ่นก็เสียงเล่นมาฮอดนะพี่น้องเนาะ สวัสดีนะครับ 9 ล้านดวงใจ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่พี่น้อง และ FC ทุกๆท่านเนาะ ก็ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนี่ยนะครับเนาะ ก็กินข้าว ช่วงนี้คือว่าเนาะ บ่ค่อยเยอะปานใด บ่ค่อยอยากปานใด ส่วนมากกินแต่น้ำเปล่าเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย สวัสดีนะครับ 11 ล้านดวงใจนะครับ
อย่าไปย่างเสียเวลาเขาฮอต ย่างเขาฮอตอย่างเดียว
ตอนนี้คือว่าเนาะ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องกะ ช่วงนี้กะพี่น้องหรือทุกๆคนกำลังขึ้นเนาะ ขึ้นเวทีทั้งนั้นเนาะ แต่หลายคนก็บ่ได้ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง ก็ขอโทษขออภัยในเด้อพี่น้องเอ๋ย สวัสดีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าบ้านเนาะ ลมเย็นๆพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็ต้นม่วงนะครับ ต้นหมากม่วง สามฤดูพี่น้องเอ๋ย มีอยู่มากเนาะ พากันกิน พากันนั่นก็ได้เนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เสียงดังอยู่เนาะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย มาตากลมเนาะ เย็น บรรยากาศเย็น ชิลๆ อยู่เนาะ สัญญาณบ่ค่อยถึงปานใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้สัญญาณบ่ค่อยถึงปานใดเนาะ เพราะว่าไวไฟอยู่ชั้น 2 เนาะ
ไป เออ เขาแก่ได้เหรอ
เสียงม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย
ปฏิตอนมากลางกันได้
พวกรถที่เขาคือติดต่อฮอดให้มาอัด แต่เขาติดต่อ เตอร์ สวัสดีนะแม่เตอร์ ก็เข้าใหม่
ก็เว้า
สำบายดีกันทุกคนบ่เนาะ 400 คนน่ะ เนาะ เหลือ 200 แล้วครับ
ม่วงสุกแต่กระรอกกินเบิดเนาะ
โทรเห็นหน้า
ฮะ
คือบ่โทรเห็นหน้ากัน
ฮะเห็นโอเค สวัสดีครับ13ล้านดวงใจ
บักจอยเคยมาคอมเมนต์เทียบ่
สวัสดีจอยบ่เห็นเลย3ล้านดวงใจ เมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็นอยู่เด้
อันนี้มันเหรอ
จักอยู่ไสเลยซุมื้อนี้บ่ได้โทรหาโทรหาแต่ปีใหม่พู้นแหม
มันไปหาคือโรงงานนี่บ่ได้อีกแล้วมัน
แม่น สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะมีรถสัญจรไปมาเนาะเพราะว่า เป็น บ้านเป็นตึกแถวเนาะพี่น้อง มีรถสัญจรไปมาเนาะ เป็นตึกแถวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลา20นาที ก็ได้เวลา20นาที สงสัยสัญญาณบ่พอเนาะสัญญาณบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยบ่พอเนาะสัญญาณบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีบ่าวปีเตอร์สบายดีบ่าวมิกโอ้ ดี สบายดีบ่าวมิกโอ้ มื้อนี้มาชมบรรยากาศอยู่หน้าบ้านอ้าย เลิกงานแล้วบ่อ้าย อ้ายมิกเลิกงานไป ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจบวกๆให้เนาะ ขอบคุณจากอ้ายมิก คนหล่อเนาะ <laughs> มื้อนี้เลิกงาน 5 โมงครึ่ง ก็เลยกินข้าวอิ่มก็เลยขึ้นเวทีจักหน่อยเนาะ 6 โมงครึ่งก็เข้างานต่อ เพราะว่าเฮ็ดโอพี่น้อง เลิกงานแล้วครับ อ๋อ ตอนนี้ก็เสียงดังเลยเด้อ โอ้ สัญญาณตัดเนาะ มาหั้นเนาะ ไวฟายมันอยู่ไกลโพดแหม สัญญาณบ่ถึง สบายดีคุณชาวลาว จากไอมิดครับผม สบายดีเด้อ ที่ให้กำลังใจบวกๆ นะ ขอบคุณไอมิดหลายๆ ครับ ไปเล่นแต่งานสงกรานต์อยู่ท่าพระแดง พระประแดงคือสิม่วนเนาะมื้อนั้นเนาะ ไอมิดเนาะ <laughs> บรรยากาศสุดยอดเลย ม่วนหลาย ม่วนครับ คนหลาย โอ้ เนาะ มื้อนั้นก็บ่าวผู้ไทยโทรหาว่าไปบ่ เพิ่นว่า นอนตื่นสายเนาะ <laughs> นอนตื่นสาย ก็เลยบ่ได้ไปจ้อย เสียดายบรรยากาศเด้เนาะตอนนั้น เดี๋ยวยังมีโอกาสอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์วางแผนใหม่เนาะ วันที่ 1 วันเด็ก วันแรงงานหยุดบ่ บ่าวมิก ขนาดตั้งโทรศัพท์ไว้อยู่หน้าบ้าน ลมพัดแหม โยกเยกโยกเยกอยู่พี่น้องเอ้ย ลมแฮงอีหลีเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเสียงมันดังกว่าเนาะ เสียงลมแฮงอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ก็สุดยอดเลยความร้อนแหม ยังบ่ทันรู้ครับ <laughs> ยังบ่ทันรู้ติ เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ก็คือว่าพักผ่อนปกติเนาะ สวัสดีนะครับ สวัสดี3ล้านดวงใจนะครับผม ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกับบาร์บีเตอร์นะครับผม ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณบาวมิกเนาะ ที่มาให้กำลังใจกับน้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็น้องก็ลงคลิป โอ้ เสียดายบ่ได้ตัดออก ลืมเบิ่งแหมบ่าวมิก <laughs> วันอาทิตย์หยุดงานบ่บ่าวปีเตอร์ แม่นหยุดอยู่ครับ หยุดอยู่ เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวโทรไปหาเด้อครับเด้อ บ่าวมิกก็ส่งหัวใจบวกๆมาให้ ขอบคุณนะครับ เป็นไดทางพุ่นฝนตกอยู่บ่เห็นอึมๆอยู่ได้มื้อนี้นะ สุดยอดเลยมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่แหม สวัสดีครับ คุณปีเตอร์ สวัสดีครับ คุณวันใหม่ สวัสดีครับผม ที่มาแวะทักทายเป็น ให้กำลังใจกับหมาปีเตอร์นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณพี่วันใหม่เลิกงานแล้วบ่ครับ ตอนนี้ก็ลมแฮงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงมันจะดังเลยเนาะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเนาะ เบิ่งต้นไม้ต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกมะม่วงก็ <laughs> หน่วยหนึ่งไหม ตงเลงตงเลงอยู่ไหมพี่น้องเอ้ย